เสื้อไหม ปึ๊บ <laughs> พระเจ้าที่รักดูสีเสื้อดิฉันสิ ก่อนนะคะไปหามุมก่อนเนาะ จะไปกล้องหลัง ชี้ ติดพันธนาการนะคะวันนี้ไม่คล่องตัวเนาะ ย้ายก่อน เดี๋ยวนี้เมย์ใส่เสื้อดำนะคะแต่ว่าเมย์ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เนาะ ไปไกลๆเมย์หน่อยนะ มัวไหมคะพี่น้องที่เข้ามานะ วันนี้เมย์จะให้เห็นเสื้อตัวนี้นะคะที่ มันจะหันหน้ากล้องไปทางโน้นไม่ได้แล้วได้แต่กล้องหน้า มัวนิดหน่อยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเป็นทางการนะคะ เมย์จะหันกล้องยังไงนะพี่น้อง ขยับนิดนึงนี่มีหลุดแน่นอนเลยดูสภาพการแล้ว เมย์จะให้เห็นจะไปกล้องหลังยังไงเนาะ ปึ๊บอ้าวแล้วไปกล้องหลังอ๋อนี่ ปึ๊บ พี่น้องมันมัวได้ใจมากเลยนะวันนี้ มัวประมาณนี้นะคะ โอ้อันนี้กล้องหลังใช้ไม่ได้นะทุกคนได้แต่กล้องหน้านะ ปึ๊บ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตกลับมากล้องหน้าค่ะวันนี้ไม่ต้องดูงานเลยละ ดูได้แต่เมย์นี่เลยค่ะวันนี้ ตายแล้วร้อนจ้ะทุกคนเปิดอันนี้ก่อนนะ วันนี้พอมาดูย้อนหลังก็พี่น้องก็จะรำคาญเสียงมากเลย เดี๋ยวเมย์หามุมสว่างก่อนนะคะ เนื่องจากว่านางมืดมัวมากเลย มาแม่ตัวตีสุดใจจ้ะ ไม่ติดกระดมหรอกนะคะ เดี๋ยวเมย์ลองเข้าไปดูก่อนนะคะ ไม่เห็นมีแจ้งมาเลยอ้าว โอ้ได้หรือเปล่าเนาะถ้างั้นตัวเต๋ เอาโอ้เมย์ก็ไลฟ์อยู่ ปัญหาเอาค่ะ เรียบร้อย วันนี้อัลกอริทึมไม่นำส่งแน่นอน ได้ไหม โอ้เป็นยังไงใจชัดไหม พอได้ไหมอันนี้พี่เอาอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่า เครื่องนี้มันอัปโหลดวิดีโออยู่มันไม่ได้ใจ มันอัปโหลดได้วันหนึ่งแล้วพี่ว่ามันใกล้จะได้แล้วแต่อันนี้พอได้ไหมพอได้ไหมมัวไหม พระเจ้าที่รัก ตัวเตบอกว่ายังหาไม่เจออยู่ มันจะค่อยๆมัวขึ้นมัวขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะพี่เข้าเครื่องก่อน โอ้วันนี้นางขึ้นหน้าจอหรือบางที่พอดีพอดีเลยค่ะมัน ขอให้ได้นะคะในนามพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ว่าคนอื่นน่าจะหาไม่เจอเพราะว่าโตเตบอกว่ามันไม่แจ้งเตือนมานะคะ อาจจะความสามารถของเครื่องนี้ไม่ถึงนะคะพี่น้อง 4G นะที่เมย์ใช้ไลฟ์อยู่ตอนนี้ <laughs> น่าสงสารมากเลยค่ะใส่เสื้อสีสดนะดู ความจริงวันนี้ใส่ชุดดำนะคะพอจะไลฟ์สดเลยเปลี่ยนเสื้อคลุมออกนิดหน่อยเนาะไม่งั้นนางจะดำเกินไปนะคะพี่น้อง หาเจอหรือยังเนาะโตเตจ้า แพ้นะคะมีไป พี่น้องเห็นพอมัวๆอย่างนี้แหละสวยดีเนาะ ยิ้มยังไงก็ไม่เห็นฟันเลย เดี๋ยวเมย์เข้าช่องตัวเองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะโอ้ยมัวจัดเมย์ไม่กล้าดูเลยนะเนี่ย เมย์กำลังอัปโหลดคลิปวิดีโออยู่นะคะเมย์ก็เลยไม่เอาอันนี้ขึ้นไลฟ์เนาะที่มันชัดๆนะ โอ้ยนางอัปโหลด พอมาถึงตอนนี้ทีไรเนี่ยเมย์จะต้องได้ลบทิ้งเมย์ก็เลยคิดว่าวันนี้จะไม่ลบทิ้งจะลองเอานี้ขึ้นไลฟ์แบบ แก้ขัดดูซิว่ามันจะได้ถ้าไม่ได้ก็ขาดทุนเอ้ยไม่ใช่ขาดทุน ไม่ได้อะไรนั่นเองนะป่านนี้โตเตยังนางยังหาไม่เจออยู่นะบอกให้พิมพ์ค้นหาเอา คนนอกคงจะเข้ามาไม่ได้อย่างแน่นอนวันนี้เดาว่านะ ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาในนี้นะคะนี่อ้าวคอมเมนต์หายไป ลองดูสิ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะนี่กล้องหลังมันจะไม่ชัดเนาะ เมย์กลับมาที่กล้องหน้าเหมือนเดิมนะคะ มีหามุมที่มันสว่างก่อนนะ เอาแบบออร่ามากๆอย่างที่โตเตบอกนะคะพี่น้อง ให้เห็นเสื้อตัวนี้ว่ามันก็ไม่ชัดนะคะเห็นไหมมัวมัวอยู่เลยอ่ะ จะไม่มีใครเข้ามาใช่ไหมเพราะว่าป่านนี้นางยังหาไม่เจออยู่ เดี๋ยวมีหาตัวเองก่อนนะคะเช็คระบบดูอ่ะ ขัดข้องยากเย็นแสนเข็ญมากค่ะวันนี้อ้าวหายไปหมดละ เลิศจ้ะ แล้วถ้าเมย์จะตอนแรกเมย์ว่าจะโปซับในนะคะพี่น้องเดี๋ยวดูสีแล้วจะโปแล้วจะรู้เรื่องไหม ป้าดในเครื่องนี้ จ้าแจ่มมากไปไกลก่อนนะคะพี่น้อง ค้างอีกต่างหากเอ้า ค้างตอนอ้าปากนี่แล้วเลยนะคะพี่น้องค้างอีกต่างหากเอ้า ได้แล้วได้แล้วมีเข้าได้แล้วเขาจะมัวมาก อันนี้ไม่เบลอนะใจเรียกว่ามัวเป็นปกตินะ เครื่องนี้มัน ได้แค่นี้ คลิปที่แล้วที่ลงไปก็คือเอาเครื่องนี้ถ่ายทำนะคะเพราะว่าเครื่องนี้ถ่ายแล้วส่งออกไม่ได้เลย หมดสิทธิ์ นะคะขอบคุณสุดใจมากค่ะ สีแปลกไปค่ะมันไม่แปลกหรอกค่ะมัน มัวนั่นเองเนาะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะ ขนาดที่ไลฟ์แล้วพี่ก็ไม่กล้าปรับแล้วเนาะ นะใส่เสื้อก็สีแปลกไปนะวันนี้ ไปงานฌาปนกิจตอนเช้านะคะตอน แล้วก็ใส่ทำงานเลยทีนี้จะมาไลฟ์สดเราก็เห็นเราไม่น่าจะไลฟ์ด้วยสีดำนะเราก็เลย เอาเสื้อคลุมตัวเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะคะมา
ก็ไม่รู้ว่าจะ
ใส่สวมทับนั่นเองนะคะไม่ใช่ชุดของมันนะ
ขนาดที่ไลฟ์แล้วพี่ก็ไม่กล้าปรับ
สวมทับประมาณนี้นะคะคือ เดินแบบที่เห็นเลยนะคะวันนี้เมย์หันหน้ามาทางด้านนอกนะคะเพราะว่า
แปลกไปนะมัน ไปงานฌาปนกิจตอนเช้านะคะ
กลัวว่าด้านในนี้มันจะ
ก็ใส่ทำงาน
มืดไปนั่นเองนะคะก็ เห็นโมมัวอยู่นะคะ
แต่เราไม่น่าจะไลฟ์ด้วยสีดำนะเราก็เลย เอาเสื้อคลุมตัวเล็ก
ตายตัวเตนายยังหาดิฉันไม่เจอเหรอคะ อ้าวโอเค วันนี้เมย์เลือกที่จะไม่ลบวิดีโอนะคะเมย์ก็เลยจะใช้เครื่องนี้ไลฟ์ไปเนาะ เอาละ ถ้าว่าคุณภาพมันต่ำมันก็จะไม่ส่งให้เรานั่นเองนะคะมันก็จะได้แค่นี้เนาะ เอาแค่นี้แหละ มันยากดีนะเนาะ เชิด ยังหาเมย์ไม่เจอ พี่น้องไม่ว่าเมย์จะมาใกล้อย่างนี้มันก็ไม่ชัดนะคะ เอาออกไปไกลๆก็ไม่ชัดนะ ถ้ามันไม่มาตรฐานระบบก็จะไม่นำส่งนั่นเองนะคะเมย์รู้อยู่นะ แต่นี่เมย์ก็เทสกล้องด้วยเพราะว่า เมื่อวานนี้เมย์ลองถ่ายคลิปดูมันก็ปรากฏว่ามันได้อยู่เนาะ แต่วันนี้เท่าที่ดูก็ไม่ได้นะคะมัวทีเดียวนะเมย์จะลองปรับหน้าจอดู ปรับทิ้งนะคะอันนี้คือแบบถ้าหล่นก็หล่นไปเลยอะไรอย่างนี้ สีแปลกไปค่ะสุดใจบอกนะคะคือ ทำไงล่ะทีนี้ คอมเมนต์นะขึ้นมาบังเต็มเลยนะคะพี่ ตั้งใจนะคะวันนี้ไม่ ไร้นะไม่ผ่านออกไปไม่กดลบอันเก่าทิ้งนะคะ เดาว่าคืนนี้นางก็ยังโหลดไม่เสร็จอยู่นั่นเอง หาตัวเองก่อนนะคะพี่น้อง เมย์นั่งฝั่งทางนี้เมย์ทำงานไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะเนี่ยมองมุมนี้เนาะแต่ถ้านั่งฝั่งนู้นเนี่ยก็จะสะดวกอยู่ ถ้าเมย์ว่ามันก็มัวทีเดียวเมย์จะอาจจะกลับไปนั่งฝั่งนู้นนะคะเพื่อที่จะทำงานไปด้วยคุยไปด้วย นะ ไหนสิ มีหนึ่งคนก็เป็นเมย์นั่นเองนะในนี้ พี่น้องขออภัยด้วยนะคะคนไหนที่เข้ามาดูแล้วเห็นว่ามันมัวๆนะคะรำคาญก็ผ่านไปได้เลยนะคะไม่ต้องซีเรียสกับเมย์เนาะ วันนี้เมย์ก็เช็คกล้องของเมย์นั่นแหละ คงจะมัวระดับชาติอยู่เหมือนกันนะคะเมย์เนี่ย คือพอนานไปมันจะมัวขึ้นมัวขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็เริ่มเป็นสีอื่นละ ทุกครั้งที่เมย์เอาเครื่องนี้ขึ้นนะเมย์ว่าสีมันจะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะอันนี้เมย์เข้ามาช่องตัวเองได้ละ เมย์ไม่ลบนานนะคะ แต่บางทีเนี่ยเรารอหวานตายค้างอีกต่างหาก สีเสื้อดิฉันยิ่งแปรดๆอยู่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเมย์จะดู ตาเตอมองไม่เห็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะโตเต สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้มัวนะเพราะว่าเมย์ เอาอีกเครื่องหนึ่งขึ้นไลฟ์นะ เครื่องนี้มันอัปโหลดวิดีโออยู่ ทุกครั้งมาถึงตอนนี้เมย์จะต้องตัดสินใจลบวิดีโอทิ้งเพื่อที่จะอัพเพื่อที่จะไลฟ์สดแล้ว อีกช่องนั้นมันก็เลยลงไม่ได้เลยลงได้แต่คลิป short มาได้สักนานแล้วก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลย มันมีปัญหาทั้งสองเครื่องในตอนนี้ คือพอลิงก์ตัวนี้กลับไปตัวนู้นตัวนู้นก็มีปัญหาส่งกลับมาไม่ได้อีก เลยก็โอ้
สวัสดีค่ะโตเต สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้มัวนะเพราะว่ามี เอาเครื่อง
เดี๋ยวเมย์จะกลับไปนั่งทำงานฝั่งนู้นแล้วนะคะทุกคน
นี้มันอัพโหลดวิดีโอ ทุกครั้งมาถึงตอนนี้เมย์จะต้องตัดสินใจลบวิดีโอทิ้งเพื่อที่จะอัพ เพื่อที่
จะดูว่าถ้ามัน ชัดๆอ๋อนี่ เอา อยู่ช่องตัวเองอยู่ดีไปช่องคนอื่นเฉยเลยนะคะพี่น้อง มัวมัวมัว เอาละ เราก็ได้ทำการเช็ดเรียบร้อยนะคะ สงสารเพื่อนดิฉันมาดูก็จะเห็นดิฉันมัวมืดตื้อเต๋ออยู่นะคะ ลบการอัปโหลดนะ ตัดสินใจเหมือนเดิมนะคะลบทิ้ง ปึ๊บ โอ้ยตายค่ะ เอานะ โตเตเดี๋ยวอยู่กลับเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวเมย์จะ เอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งขึ้นนะคะ เพื่อเมย์